พอประเด็นมันคงอยู่ที่การประเมินความสามารถในการส่งมอบนโยบายละก็คงต้องมาดูว่า
อืม
หก เดือนที่ผ่านมาเนี่ย ก็คือผมไม่รู้ว่าการอภิปรายเนี่ยมันควรจะแบบมองว่านี่คือรัฐบาลเพื่อไทย อยู่ในตำแหน่งมาแล้วปีกว่าๆหรือ
อืม
รัฐบาลคุณแพทองธารที่มีอายุแค่หกเดือน
คือ ความเห็นอ่ะ
เขาพยายามหลบไง
อ่าพี่ถึก
ผมแซวผมแซวให้ผมแซวให้รูปเขาพยายามหลบว่านี่เป็นรัฐบาลแพทองธารที่อยู่มาแค่หกเดือน
ครับ
แต่ความจริงมันคือรัฐบาลเพื่อไทย
ใช่
ที่อยู่มาเกือบหนึ่งปี
ใช่ คือคือคุณอ้างไม่ได้หรอกว่าเพิ่งเข้ามาหกเดือนอะไรนี่นะ
ครับ
เพราะคุณนะคือคุณนะเป็นแกนนำเป็นแกนนำเนี่ยนะเป็นแกนนำรัฐบาล มันก็คือรัฐบาลเพื่อไทยนี่แหละปีกว่าแล้วตอนช่วงคุณเศรษฐาก็ ก็ไม่ได้อภิปรายอะไรกันเลยเรื่องนี้ใช่ไหมว่าก็ถือว่าให้โอกาสให้เวลาในการทำงาน
อืม ครับ
แต่ตอนเนี้ย คุณบริหารมา มาปีครึ่งแล้วอ่ามันถึงเวลาที่จะต้องอภิปรายกันจริงจังได้แล้วแล้ว
ปีครึ่ง
เราก็เห็นชัดแล้วไงว่าคุณล้มเหลวในการส่งต่อ นโยบายที่คุณประกาศไว้ แทบทุกเรื่องเลยไม่ว่าจะเรื่องทางด้านเศรษฐกิจหรือการเมือง
อืม ครับ
การเมืองก็คือที่เห็นชัดๆก็เรื่องแก้รัฐธรรมนูญเรื่องสารพัดเรื่อง
รัฐธรรมนูญ
ดูแลพวกสิทธิทางผู้ต้องขัง
ครับ
ทางการเมืองอะไรทั้งหลายเนี่ยคือคือไม่นั้น ไม่มีทางอ้างได้เลยว่า <laughs> เราเราเพิ่งทำงานมาแค่หกเดือน นโยบายที่คุณแถลงเนี่ยก็ใกล้เคียงกันมาตั้งแต่ต้นนั้น
อืม
จากคุณเศรษฐาจนกระทั่งถึง ถึงคุณแพทองธาร
ครับ มี นโยบายไหนบ้างไหมครับ เอาเฉพาะคุณ คุณ คุณแพทองธารก่อนเลยที่ ที่พี่เอี่ยวมองว่าแบบ เออ ทำได้ดี ทำได้เข้าตาอยู่ พอสมควร อย่างน้อยคือผ่านมาตรฐานอะไรอย่างเงี้ย
ระหว่างถามคำถามนี้ขอเวลาคิดก่อนนะ
ครับ
เหล้าไง
เพราะเพราะพอนึกไม่ออกให้ให้พี่ถึกตอบก่อนว่า
เออ
เออเออ
ว่ามีผลงานอะไรที่ที่คิดว่าผ่าน
ที่จะ แค่จะยกเลิกขายเหล้า เออเนี่ยห้ามขายเหล้าวันวันพระเนี่ย
ครับ
แต่แต่อยู่ระหว่างศึกษาอยู่พี่
วันพระใหญ่เนี่ยเออ เอออยู่ระหว่างศึกษาโอเคเลือกคะแนนได้
อ่า
อืม
เออนี่คือ ยังชูด้านที่เป็นเสรีนิยมอยู่
<laughs> แล้วมี มีอย่างอื่นอีกไหม
เรื่องอื่นๆผมคิดว่ามันก็มีที่ทำตาม
ครับ
อะไรอะทำตามเกณฑ์ปกติแต่ที่มันไม่ใช่เรื่องใหม่อะไรเนี่ย
อืม
ที่มันเป็นนโยบายล่ะเราก็ยังรู้สึกว่า นโยบายแบบเงินหมื่นเนี่ยมันเป็นเรื่องที่มันเดินมาจนกระทั่งคนเฝือไปหมดแล้ว ใช่ไหม
ใช่ อืม
ไม่ว่าคุณจะแจกเฟสสองเฟสสามอะไรไงเฟสสองนี่ไปแล้วก็ไม่เห็นมีใครรู้สึกอะไรเลย
ครับ อืม
ใช่ไหมฮะ แล้วก็ เรื่องอื่นมันก็ไม่มีที่มันจะโดดเด่น
ครับ
ใช่ไหมฮะเรื่อง
คือ อืม อย่าง อย่างเงินหมื่นเนี่ย โอเค ถ้ามองแบบเข้มงวดใช่ไหมครับ โอเค มันก็ไม่ ไม่ดิจิตอล ไม่พายุหมุน ไม่อะไรเหมือนที่เขาหาเสียงไว้ แต่ว่าในทางการเมืองเนี่ย มันพอจะบอกได้ไหมว่า เออ อย่างน้อยเขาก็ทำอะ ทำแล้วก็เกิด หรือว่ามันไม่ได้มีผลขนาดนั้น พี่ถึกว่า
คือโอเคมันก็คือคนได้ก็อาจจะดีใจ แต่ไม่แน่ใจว่ามันคนได้เนี่ยไม่ได้มาวัดด้วยเอ่อไม่ได้มาวัดกันด้วยหลักการเศรษฐศาสตร์คนได้เขาอาจจะรู้สึกว่าโอเคดีแต่ว่าถามว่าได้เงินแล้วแต่ว่าถ้าถ้าได้เงินเสร็จ
ก็ได้เงินมันก็ ก็ก็ก็
แล้วเศรษฐกิจยังแย่อยู่ใช่ไหมเขาไม่ได้เขาไม่ได้มามอง
อืม
จี ดี พี หรอกก็ถามว่าได้เงินเสร็จใช้เงินหมื่นหมดแล้วแล้วเศรษฐกิจยังแย่อยู่การทำมาหากินก็ยังฝืดเคืองเขาจะนิยมไหม
อืม
ใช่ไหมฮะอันนี้อันนี้คือเรื่องสำคัญเพราะฉะนั้นผมคิดว่าผลผลที่มันออกมาเวลาที่บอกแบบนักวิชาการแบบคนเช่นกันบอกโอ้ยเนี่ยมันแบบไม่ได้เพิ่ม
ครับ
จี ดี พี ไม่อะไรมันก็อาจจะเป็นแบบศัพท์ทางวิชาการแต่สำหรับชาวบ้านคือเอาเข้าจริงแล้วพอเงินหมื่นหมดแล้วมันทุกอย่างมันดีขึ้นป่ะถ้ามันไม่ดีขึ้นมันก็ไม่ได้เป็นบุญคุณทางการเมืองอะไรเลยนะ
อืม
มันก็หายไป
ครับ
ใช่ไหมมันไม่ได้มีความรู้สึกว่าต้องนิยมต่ออันนี้คืออันนี้คือปัญหาของมันแล้วเอ่อส่วนทางฝั่งคนแบบที่รู้สึกว่าไม่ยอมรับอยู่แล้วฟังก็จะรู้สึกตลกขบขันอย่างเช่นออกมาบอกอะไรนะคุณเผ่าภูมิบอกลดความเหลื่อมล้ำได้
อืม
ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง อะไรอะ
อ๋อ ไอ
จุดอะไรนะที่บอกว่าปกติต้องใช้เวลาสามปี
ค่าค่าค่า ค่าจีนี่ ค่าจีนี่ลดลงได้เร็วขึ้น
ค่าจีนี่
อะไรอย่างเงี้ยครับ
เออ ผมว่าหามากเลย
<chuckles> ทำไมจะต้องถามทำไมพี่บุ๊ก ทำไมพี่ถึกฮา <chuckles>
คือหลายๆเรื่องอ่ะมันมันไปแบบเอ่อกระทดกระทดอะไรเงี้ยมันไม่ได้เป็นเรื่องที่แบบว่าดูจะเป็นผลงานที่จริงจังอะไรเลยใช่ไหมมันดูแบบมันนึกไม่ออกอ่ะ
อะฮะ อะฮะ ครับ อืม
มันมัน
เดี๋ยวก็ว่าเราไม่นิยมอีก
เอ่อมีอยู่เรื่องหนึ่งคือที่ผมคิดว่าเขานึกออกละหลังจากให้พี่ถึกพูดแล้วพยายามนึก <laughs> ที่ที่น่าจะพยายามนึกนะผมคิดว่าโอเคอันนี้อาจจะไม่ถึงระดับ masterpiece หรือโบแดงอะไรนะแต่ผมคิดว่าดีก็คือคือช่วยได้ได้พอสมควรคือไอ้เรื่องอะไรนะคุณสู้เราช่วยอ่ะ
อา
อ่าเรื่องไปช่วยแก้ปัญหาหนี้หนี้หนี้ส่วนบุคคลหนี้ส่วนตัวอะไรกันทั้งหลายเนี่ยนะคุณคุณสู้อ่า
ครับกลุ่มกลุ่มหนี้กลุ่มเปราะบางอะไรเงี้ยครับ
อ่าใช่ใช่อันนี้ผมคิดว่าเอออย่างน้อยเนี่ยมันอันนี้คือทำไปแล้วนะ
ครับ
ยังไม่พูดถึงว่าอย่างกฎหมายเล่าที่พี่พี่ถึกพูดเนี่ยยังชมได้ไม่เต็มปากเพราะคุณยังใช่คุณอยู่ระหว่างศึกษายังไม่ได้ไม่ได้เคาะว่าคุณตัดสินใจจะอย่างนี้แล้วนะอะไรเงี้ยซึ่งจริงๆเรื่องนี้เอาจริงเอ่อพรรคประชาชนเนี่ยก็เตรียมเสมอเสนอในสภาอยู่แล้วไอ้ตัวพรบเนี่ยนะพรบควบคุมแอลกอฮอล์เนี่ยแต่ตัวถ้าถามว่าไอ้ผลงานที่ทำไปแล้วแล้วเราโอเคพอสมควรเนี่ยผมคิดว่าตัวเนี้ย
ต้องต้องรอ
ใช้ได้อยู่
ครับ
คุณสู้เราช่วยอะไรเนี่ยนะแล้วตอนหลัง
อืม
มีเสียงบ่นว่าอ้าวทำไมไปช่วยแต่คน
ฮะคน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 ที่เบี้ยวหนี้
คนที่เบี้ยวหนี้ใช่ไหมแล้วคนที่จ่ายตรงมาตลอดตามนัดเนี่ยทำไมไม่ช่วยบ้าง
ครับ
เขาก็ช่วยแล้วนะ
ครับ
ตอนหลังเนี่ยเขาก็มามามาช่วยมาตรการ
อืม อืม
คล้ายๆกับกระจายให้มันครอบคลุมขึ้นผมคิดว่าอันเนี้ยโอเคเดี๋ยวจะหาว่าไม่มีอะไรที่ที่เป็นผลงานที่ดีเลยอันนี้ส่วนตัวเลยผมผมเห็น
ครับ อืม เออ ครับ จริงๆผมส่วนตัว
ก็คิดว่าทำได้ดี
ส่วนตัวผมก็ชอบนโย นโยบายนี้ครับ แต่ว่า
อืม
เอ่อ เมื่อวันก่อนทางแบงก์ชาติเพิ่งออกมาแถลงตัวเลข
อืม
รู้สึกว่าคนเข้า คนคงเข้าโครงการเยอะ แต่คนที่ผ่านเงื่อนไขเนี่ย
ใช่
น้อยอีก
เอ่อ ประมาณ สามสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ก็ยังถือว่าน้อย
อืม
ถ้าเทียบกับความคาดหวังว่าอยากจะช่วยคนให้
อืม
ให้มากกว่านี้ อะไรอย่างเงี้ยครับ
เพราะอะไร
เอ่อคือตอน
ถึงน้อย
ตอนที่ เอ่อ คุณสู้เราช่วยเนี่ยก็จะมีหลักเกณฑ์ใช่ไหมครับ ว่าช่วย ช่วยใครบ้าง
อืมอืม
นะฮะก็จะมีเงื่อนไขเช่น ต้องเป็นหนี้ หนี้เสียตั้งแต่เมื่อไหร่
อืม
อะไรอย่างเงี้ยครับ คือเขา เขาจะมีหลักเกณฑ์
หมายถึงหลักเกณฑ์เนี่ยมันเข้มงวดเกินไปจนทำให้คนเข้าข่าย
ของเขาอยู่ จริงๆหลักเกณฑ์ จริงๆหลักเกณฑ์เนี่ย
ได้รับช่วยเหลือน้อย
ผมคิดว่าไม่ได้เข้มงวดมาก ออกแบบมาดีพอสมควร แต่ว่าเข้าใจว่าปัญหาที่คนไทยเจอตอนเนี้ย มันหนักหน่วงกว่าที่หลักเกณฑ์
อืมอืม
ประเมินไว้อะไรอย่างเงี้ย คือเขา
อืม
เขาพยายามออกแบบมาให้ช่วยคนที่ เอ่อ กำลังปริ่มๆน้ำอ่ะ คือเขาอยากให้คนกลุ่มเนี้ยรอดออกไปก่อนนะครับ นี่คือไอ้หลักคิดของคุณสู้เราช่วย คือกลุ่มที่จมน้ำไปแล้วเนี่ย
อืม
เขายังไม่ได้ช่วยนะครับ แต่กลายเป็นว่าคนที่พยายามสมัครเข้าโครงการเนี่ย ก็คือคงมีทั้งคนที่แบบจมไปแล้ว และคนที่กำลังจะปริ่ม แล้ว
อืม
แล้วจำนวนเปอร์เซ็นต์ของ ของคนที่เข้าข่ายเนี่ย มัน มันเลยน้อยหน่อยนะครับ เอ่อเรื่อง
เออ
เรื่องนี้ผมไม่ได้คิดว่านโยบายไม่ดีเสียทีเดียว แต่ว่ามันสะท้อนว่าเศรษฐกิจไทยเนี่ย มัน มันหนักกว่าที่ที่ที่
มันย่ำแย่หนัก
ที่เราคิดไว้อะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม
ผมว่าเขาก็มีนโยบายแบบนี้หลายอันแต่มันหมายถึงว่านโยบายมันปะ ปะผุปะผุปะแปะไปเงี้ย
ฮะ
มันไม่ใช่เป็นเรื่องใหญ่ที่มันทำให้คนเห็นว่ามันเป็น
อืม
อืม
ผลงานที่มันจะ
ไม่ได้
พลิกได้เปลี่ยนได้
ครับ
ไม่ได้แก้ในเชิงโครงสร้าง
อันเนี้ย อ่ามันก็เลยแบบดูมันดูมันเลยหายหายไปทั้งที่หลายเรื่องก็อาจจะดีใช่ไหมบางทีเรื่องฝุ่นนี่ยังมีคนชมอยู่นะเอาคนชมนี่คือคนฝั่งตรงข้ามนี่แหละฝั่ง
ฮะ ครับ ครับ
เขาก็ชมอยู่คือบอกว่าอย่างน้อยๆไอ้เรื่องการอนุมัติเงินงบกลางอะเร็ว
ฮะ
เร็วถ้าเทียบกับยุคประยุทธ์
ครับ
เออทำเขาก็พยายามทำแต่หมายถึงว่าไอ้การตั้งแผนป้องกันอะไรต่างๆเนี่ย
อืม
มันไม่ได้แบบตั้งแต่ต้นไงแต่ว่าการตามแก้ตามอะไรต่างๆเนี่ยใช่ไหมคือแบบโอเคแบบเนี่ยรีบอนุมัติรีบอนุมัติอะไรต่างๆเนี่ย ก็ดีแต่ว่าไอ้ทุกหน่วยงานราชการก็ทำกันไปของตัวเองใช่ไหมกรมฝนหลวงก็ขึ้นไปอ้างเนี่ยเอาเนี่ย
ครับ
พอฝนตกอ้างว่านี่คือเป็นผลงานไม่ใช่เลย
<chuckles> พายุเข้า พายุเปลี่ยนฤดู <laughs>
พายุมันเข้าอะไรเงี้ยคือคือเรื่องพวกนี้มันยังสับสนยังกระจัดกระจายอยู่แบบเนี้ยใช่ไหม
ครับ
เดี๋ยวผมถึงบอกว่าเนี่ยสะท้อนความสามารถของผู้นำนะเพราะจริงๆปัญหาปัญหาใหญ่ๆอย่างเงี้ย
อืม
คือผู้นำต้องชัดเจนในเขาเรียกชัดเจนในวิสัยทัศน์ของการแก้ปัญหา
ครับ
ว่าคุณมี มีลำดับในการจัดการปัญหายังไงใช่ไหมแล้วคุณจะสามารถเขาเรียกผนึกไอ้หน่วยงานองค์กรที่เกี่ยวข้องแล้วเข้ามา
อืม
เหมือนวอลลุ่มจัดการเรื่องนี้ให้มันเป็น
ครับ
step เป็นขั้นตอนยังไงอันนี้ แต่เพราะ คือนายกความสามารถไม่ถึง <laughs> อย่างที่ผมบอกไงก็ทำให้มันกลายเป็นเหมือนกับสเปะสปะ
ครับ
ต่างคนต่างทำทำทีละนิดทีละหน่อยอะไรไปเรื่อยแต่จริงๆเอามีอีกเรื่องนึงผมนึกขึ้นมาได้ก็ชม ชมเขาอีกเรื่องนึงแล้วกันคือเรื่องพรบ สมรสเท่าเทียมซึ่งเขาผลักดันจนผ่านนะ
อืม ครับ
โอเคเป็นผลงานร่วม
แล้วผลักดันต่อจาก
ครับ
อ่าเป็นผลงานร่วม <laughs> จริงๆมาจากภาคประชาชนแหละเขาเคลื่อนไหวก่อนใช่ไหมแล้วก็มี พรรคก้าวไกลที่เข้ามาช่วยขับเคลื่อนทางการเมืองต่อจนเกิดกระแสแต่ในที่สุดมัน
อืม
มันมาสำเร็จในรัฐบาลเนี่ยอย่างไรก็ต้อง
ครับ ให้เครดิต
ก็ต้องให้เครดิตเขา
อืม
ที่เขาเขาก็ร่วมมือแหละในการผลักดันจนกระทั่งมันสำเร็จได้
ครับ
ก็แต่ว่าคือ ในทางการเมืองเราก็ปฏิเสธไม่ได้ว่ามันเป็นเรื่องหนึ่งซึ่งโอเคฝ่ายค้านอาจจะไม่ได้อภิปรายแต่มันพิสูจน์มาตลอดใช่ไหมฮะไม่ว่าจะเป็นเรื่อง เอ่อการแก้รัฐธรรมนูญการแก้กฎหมายอะไรหลายๆอย่างซึ่งอะไรที่มันแบบคล้ายๆกับว่าเนี่ยอย่างอย่างสุราก้าวหน้าเอาไปเป็นสุราชุมชนโอเคไม่ว่ากันอะไรเงี้ยคือแบบเนี้ย
อ่า
แต่ว่าหลายๆเรื่องอย่างเช่นการแก้รัฐธรรมนูญเนี่ยผมรัฐธรรมนูญนี่ผมขอวกนะผมตลกมากเลย คือชูศักดิ์พูดมาตลอดว่าประชามติสองครั้ง
ครับ
ประชามติสองครั้ง
อืม
พอถึงเข้าสภา อะไรวะ <laughs> อยู่ๆมียติหมอเปรมศักดิ์โผล่มาให้ถามศาลรัฐธรรมนูญ ว่าต้องทำประชามติสามครั้งไหม
อืม
ชูศักดิ์หายไป ไม่รู้หายไปไหนนะสุทินกับชลน่านออกมาเป็น ตัวเอกล่มสภาล่มการประชุมแบบต้องให้ถามศาลรัฐธรรมนูญก่อน
ครับ
ผ่านไปสองวันชูศักดิ์กลับออกมาบอกเออตกลงเพื่อไทยจะยื่นยติเองถามศาลรัฐธรรมนูญ
ครับ
คือ มันตลกไปหมดอะใช่ไหมแล้วก็จุดยืนทางการเมืองนี่มันเป็นเรื่องที่ มันต้องมีความเชื่อมั่นนะมันไม่ใช่แบบไม่มีคือคุณจะไปทางไหนก็ไป
ครับ
นะจะเอายังไงก็เอาบอกว่าจะนี่จะเดินอ้อมก็อ้อมตั้งแต่ต้นสิ
อืม
ไม่ใช่อยู่ๆนี่ประกาศห้าวหามาตั้งแต่ต้นนี่เรา
<chuckles> ไม่ ไม่ เขา ผมผมอันนี้ผมผม
ใครไม่เอากับเรานี่อย่าเป็นพรรคร่วมรัฐบาลนะ
อันนี้ผม ผม ผมเถียงแทน ผมว่าเขาอ้อมมาตั้งแต่ต้น <laughs>
ไม่คือคือตอนต้นก็แบบก็ทำเหมือนกับเอ๊ะจะเป็นอย่างนี้แหละ
ครับ
ใช่ไหมทำตอนต้นก็ทำบอกเนี่ยเราเนี่ยชูศักดิ์ก็
เออ
คือไอ้การยื่นเรื่องแล้วยื่นร่างรัฐธรรมนูญเนี่ย มันชูศักดิ์สมคบกับไอติมกับวันนอ ตกลงกันเอาเข้า
ครับ
ใช้คำว่าสมคบก็ได้นะคือเขาคุยกันมาก่อนแล้ว
อืม
แล้วก็เอาไปเข้าพอเอาไปเข้า ไอติมกำลังจะเสนอร่างก็งงอะไรว่ามันโผล่มามียติหมอเปรมศักดิ์บอกให้เลื่อนแล้วเอาเอานี่ไปก่อนเอาเข้าไปถามศาลก่อน
ครับ อืม
แล้วพวกเพื่อไทยก็รับรองยติกันเป็นแถวอะไรวะเออ
เออ
ไอติมมองหาชูศักดิ์ไปไหนเนี่ย
<laughs>
ชูศักดิ์หาย
ครับ แต่ผมว่าเรื่อง เรื่องเนี้ย คือ เดาว่าพรรคประชาชนก็จะเอามาอภิปรายใน
อืม
ในการแก้รัฐธรรมนูญต่อ โอเค มันเป็นเรื่องเดิมที่มันคล้ายจะถูกฉายซ้ำ แต่ว่ามันช่วยตอกย้ำใช่ไหมครับ ตั้งแต่ ตอนที่ อ่ะ ไม่ ไม่พูดเรื่องหาเสียงนะ ตั้งแต่ตอนที่คุณเศรษฐาแถลง
ครับอืม
แถลงนโยบายใช่ไหมครับ
อืม
นโยบาย รัฐธรรมนูญเนี่ยก็จะเป็นนโยบายหลัก คุณ คุณแพทองธารก็ ก็แถลง
ก็พูดใช่
ก็พูดเหมือนกันใช่ไหมครับ แต่ทีนี้คล้ายกับว่า มันคือพอเป็นแถลงก็คือต้องถือว่าเป็นนโยบาย
ของรัฐบาล
รัฐบาลร่วมใช่ไหมครับ แต่นี้ก็คล้ายกับว่าสิ่งนี้คงไม่เกิด
ใช่
อะไรอย่างเงี้ยครับ
ก็ผมก็สังเกตคุณแพทองธาร แถลงเรื่องแก้รัฐธรรมนูญก็ยืนยัน ไม่แก้หมวดหนึ่งหมวดสองไม่แก้หนึ่งหนึ่งสองเราหัวล้อกันกิ้งรัฐธรรมนูญนี่มันเกี่ยวกับหนึ่งหนึ่งสองตรงไหนอ่ะ พูดพูดย้ำทำไม <laughs> คือคือมันขำอ่ะ แล้วก็คือแบบเออ
ไม่ ไม่พี่สึกแต่มัน
เนี่ย
มันสะท้อนว่ามันคือ
ใช่
เรื่องเดียวกันไง
เรื่องเดียวกัน
มันคือเรื่องเดียวกันไม่ไม่ได้ไม่เกี่ยวว่าอยู่ในกฎหมายใด
เออมันคือเรื่องเดียวกัน ไอ้ที่ถอยเพราะเหตุนี้
อ่า
ทำนองเนี้ยใช่ไหมแล้วก็ กฎหมายหลายๆเรื่องของพรรคประชาชนก็ไปตีเขาตก ทั้งที่ตัวเองควรจะร่างประกบ
อ่า
ทำประกบ
ครับ อืม
อย่างผมผมยังสงสัยอย่างตัวพรบำนาญผู้
อ่า
บำนาญ
สูงอายุอ่ะ
อืมก็ทำดิ
เออแล้วทำไมต้องไปตีตกซะทั้งหมดอย่างนั้นนะ
ทำประกบก็ได้ไม่เห็นเป็นไร
อืม
ใช่ไหม
แต่ว่าเขาอาจจะ
เนี่ย
อันนี้ผม ผม ผม ผมไม่รู้รายละเอียดนะ แต่ว่าถ้าดูแนวนโยบายของ ของพรรคเพื่อไทยเนี่ย
เขาไม่เอา
ก็เป็นไปได้ว่าคือเขาอาจจะไม่ได้เชื่อเรื่องการให้เงินบำนาญ
เขาไม่เชื่อเรื่องนี้
ผู้สูงอายุเลยอะไรเงี้ยครับ ก็เป็นไปได้ ผมคิดว่าเป็นไปได้ก็
แล้วก็ ไอ้ที่ตลกอีกเรื่องพรบชาติพันธุ์
อ่า
พรบชาติพันธุ์เนี่ย มันก็ร่างมาด้วยกันแท้ๆก็เป็นของรัฐบาลมามาสุดท้ายพออภิปรายพอยุคลุกขึ้นยืนอภิปราย เอ่อกลายเป็นแบบไปชี้หน้าชาติพันธุ์เป็นผู้ร้ายเป็นอะไรต่างๆนี่คือ อภิปรายแบบสุดโต่งชาตินิยมสุดโต่ง
อืม
แบบนั้นน่ะเพื่อไทยด้วยนะ
ครับ
อืม เออ นี่ แซวให้ฟังไอ้ไม้ไอ้ไม้บอก หมอทศพรนี่แกจะเข้ามาม็อบของพวก เอ่อคล้ายๆกับว่า ชาติพันธุ์พวกอะไรต่างๆเขาได้หรือเปล่าใช่ป่ะ คือม็อบม็อบพวกนี้แกไปหมดนะ
<laughs> ครับ
แต่พอแกไปขึ้นอภิปรายในสภาเนี่ยเฮ้ยเนี่ยมันหมอทศพรของเราเหรอ
อืม
ทำไมแกเป็นแบบเออทัศนคติเรื่องชาติพันธุ์ขวาสุดโต่งมาอย่างนี้
อืม
เป็นไปได้ไงนึกว่าแบบเนี้ยไอตอนอยู่ในม็อบมันก็แบบเนี้ยเป็นเบอร์นี่แซนเดอร์พอขึ้นอภิปรายเป็นทรัมป์อ่ะ
<laughs>
พวกฮากันกิ้งเลย
คำเปรียบเปรยนี่ก็แบบว่า <laughs> ครับ
โอ้
แต่ก็
คือผมคิดว่าเรื่องเรื่องพวกนี้เรื่องเรื่องจุดยืนทางการเมืองเนี่ยอาจจะพูดได้ว่าอภิปรายหรือไม่อภิปรายแต่มันเป็นจุดที่ ที่เพื่อไทยมีปัญหาจริงๆมีปัญหาหลายๆด้านแล้วจับให้เห็นชัดเลย
ฮะ อืม